สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับทีเด็ดสูงแรกบายจ๊าบนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะไปกันที่รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับระหว่างทีมเซลติกแล้วก็ชัคตาโดเนตนะฮะในรอบตีสองนะครับ วันนี้ก็มีหลายคู่เลยทีเดียวนะครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ส่วนตารางคะแนนในรายการนี้นะฮะก็ อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็มีเรอัลมาดริดนะครับมีสิบคะแนนนะฮะชนะสาม เสมอหนึ่งนะครับยังไม่แพ้นะฮะมีหกคะแนนไอ้มีมีหกลูกนะฮะอ่ามีหกประตูนะครับอ่าส่วน อาร์ บี ไลป์ซิกนะฮะอยู่อันดับที่สองนะครับมีหกคะแนน ชนะสองแพ้สองนะฮะ ชัคตาโดเนตเนี่ย ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้หนึ่งนะฮะมีห้าคะแนนส่วนเซลติกนะครับยังไม่ชนะเลยนะครับเสมอหนึ่งแพ้สามมีแค่หนึ่งคะแนนนะครับ ผลงานล่าสุดที่เคยพบกันนะฮะก็ รายการนี้นะครับเพิ่งเสมอกันมานะครับ หนึ่งหนึ่ง นะครับ มีประตูในครึ่งแรกเลยนะครับหนึ่งลูกแล้วก็ครึ่งหลังไม่มีประตูเลยนะครับ อ่าและก็ในปีสองพันเจ็ดนะฮะก็เซลติกก็เคยชนะ สองหนึ่ง อ่าชัคตาโดเนตก็เคยชนะ สองศูนย์ นะครับเปลี่ยนกันแพ้เปลี่ยนกันชนะนะครับสถิติที่เคยพบกันนะครับคู่นี้ ผลงานล่าสุดของเซลติกนะครับในในรายการ บอลลีกนะฮะก็เพิ่งไปชนะทีมฮาร์ดมา สี่สาม นะครับโอ้สกอร์เยอะมากนะฮะแล้วก็ ชนะในบอลถ้วยของสกอตแลนด์นะครับ สี่ศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะอิเบอร์เนียนมา หกหนึ่ง โอ้สูงทั้งสามนัดเลยนะฮะสกอร์เยอะเลยนะครับสำหรับเซลติกฟอร์มร้อนแรงมากเลยทีเดียวนะครับอ่าส่วน ชัคตาโดเนตนะฮะก็เพิ่งไปชนะ โครอสโคซาลิปกามา สามศูนย์ นะฮะ แล้วก็ชนะดินาโมเคียฟมา สามหนึ่ง แล้วก็เสมอกับเรอัลมาดริดมา หนึ่งหนึ่ง โอ้ชัคตาโดเนตก็ไม่ธรรมดานะครับเสมอกับเสมอกับเรอัลมาดริดนะฮะสามารถต้าน ครึ่งแรกไว้ด้วยนะฮะโอ้ย สามารถยันเสมอครึ่งแรกแล้วก็มีสกอร์ในครึ่งหลังด้วยนะครับสองลูกเนี่ย ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับสำหรับชัคตาโดเนตนะครับ ตัวผู้เล่นบาดเจ็บอาจจะไม่ได้ลงในค่ำคืนนี้นะฮะมี คัลลัมแม็กเกเกอร์นะฮะแล้วก็คานสตาร์เฟลนะครับสำหรับฝั่งของเซลติกนะครับ เอฟ ฝั่งทางของชัคตาโดเนตก็มี วิกเตอร์โคไมเรนโกนะฮะอาจจะไม่ได้ลงสนามนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ นะฮะ ส่วนราคานะครับแน่นอนอยู่แล้วว่า เซลติก ที่เป็นเจ้าบ้านน่าจะต่อที่ครึ่งลูกนะครับราคาน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะฮะก็ หนึ่งจุดศูนย์ห้า สำหรับชัคตาโดเนตนะฮะโอ้ยราคาแบบนี้ มีโอกาสนะฮะมีโอกาสที่เซลติกน่าจะเฉือนชนะเพราะว่าราคาพู หนึ่งจุดแปดศูนย์ กับ สี่จุดสองศูนย์ เนี่ยห่างกันเยอะมากนะครับ วันนี้ เซลติกน่าจะชนะนะฮะ สองจุดเจ็ด สองจุดเจ็ดห้า นะครับสำหรับสูงต่ำเต็มเกมไหลขึ้นจาก สองจุดห้า นะครับ ราคาสูงต่ำก็ไหลขึ้นด้วยนะฮะ โอ้ยมียิ่งมีโอกาสวันนี้น่าจะเกิดสกอร์กันเยอะนะครับวันนี้ วันนี้น่าจะมีสกอร์สูงนะครับวันนี้น่าจะเป็นสกอร์สูงนะครับส่วนในครึ่งแรก น่าจะเปิดเกมใส่กันเลยเพราะว่าเป็นการแข่งนัดที่สองแล้วน่าจะ บุกใส่กันเพื่อต้องการสามคะแนนนะครับต้องสู้กันสุดสุดฝีมือนะฮะ คาดว่าน่าจะมีในครึ่งแรกหนึ่งลูกนะครับอาจจะมีลุ้นลูกสองลูกสามในครึ่งหลังนะครับอ่าสรุปว่าคู่นี้มีสกอร์ในครึ่งแรกหนึ่งลูกนะครับเป็นอย่างน้อยอาจจะมีลุ้นลูกสองนะครับและก็ เซลติกชนะแน่นอนครับ อ่าเฉือนชนะที่หนึ่งลูกหรือลุ้นลูกสองนะครับ และก็สูงต่ำเต็มเกมคาดคาดว่าน่าจะเป็นสกอร์สูงด้วยนะครับคู่นี้น่าจะสามลูกขึ้นไปนะครับ สกอร์ที่ผมคาดไว้นะครับจะอยู่ที่ สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง นะครับคู่นี้เซลติกน่าจะชนะที่ สองหนึ่ง หรือ สามหนึ่ง นะครับ ต้องไปลุ้นกันในรอบที่สองนะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีกลุ่ม วี ไอ พี นะฮะก็สามารถ เข้ากลุ่มฟรีนะฮะกลุ่มฟรี วี ไอ พี ของเราก็แอดไลน์ ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ